เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับผม <coughs> ตัวนี้เป็นที่นานะฮะ เนื้อที่7ไร่1งาน63ตารางวา นะครับ ราคาประเมินนะครับอยู่ที่ตารางวาละ200บาทนะครับทั้งแปลงก็ประเมิน ผมจำไม่ได้ <laughs> เท่าไหร่เนาะ นะ592,600 บาทนะครับราคาประเมินทั้งแปลงนะ สังเกตนะครับจะมีเนี่ยฮะมีหลักเขต ตัวนี้จะเป็นเสาคอนกรีตนะครับ อันนี้จะเป็นหลักเขตเรานะครับ นี่ครับผม แล้วก็ยาวเข้าไปด้านหลังนะครับผมคิดว่าน่าจะยาวสัก200 เมตรได้เลย นะครับ ที่นาล้วนๆเลยครับพี่น้องเห็นไหมฮะไกลๆนู่นนะ เนี่ย ไหนล่ะ นี่ นะครับเสา ท่านท้ายแปลงตรงนี้นะครับ <coughs> หน้ากว้างนะครับ ประมาณ40 เมตรนะครับหน้ากว้าง เนี่ยจะมีเสาเขาเรียกว่าไม้แก่น นะตัวนี้เป็น หลักเขตเดิมนะครับ ก็เป็นนาที่สมบูรณ์พอสมควรนะฮะ ข้าวกำลังสวยเลยพี่น้อง ถนนด้านหน้านี่กว้างประมาณ3 เมตรนะฮะถ้าจะวัดจริงๆนะมันอาจจะมีหญ้าขึ้นบริเวณด้านข้างเนี่ย นะฮะ กว้างประมาณ3 เมตรนี่มีเถียงนาน้อยนะครับ2เถียงนะฮะอยู่นี่ นะครับมีเถียงนาน้อย2เถียง โอเคครับร่มรื่นดี แต่ว่าทางเข้ามามันก็ ลึกนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าความเสี่ยงมัน ต่ำ เฉลี่ยแล้วไร่ละ 40,000 กว่าบาท 42,000 กว่าบาท ซึ่งแถวนี้ผมเช็คราคาแล้วนะครับ ขายกันต่ำๆก็ไร่ละเป็นแสนนะฮะส่วนมากก็จะขายให้คนในพื้นที่นี่แหละด้วยกันเอง เขามาฝากเราไว้นะเขาไม่ได้ขายแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะ วันนี้เอารถ 4 wheel มานะครับ นึกว่าจะได้ลุยกว่านี้นะฮะ โอเคครับ ง่ายๆครับผม โอเคผมว่าโอเค นะครับ ไม่น่าจะติดปัญหาอะไร ตัวนี้จะรีวิวแปลงที่ดินนะขออนุญาตไม่เดินเข้าไปนะฮะมันน่าจะชื้น น่าจะเป็นขี้โคลนนะตรงนี้ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วย แต่ยืนยันนะครับว่าเป็นแปลงนี้นะครับตามหมุดที่ดินที่ผมเช็คใน เว็บไซต์ของธนารักษ์นะเป็นแปลงนี้จริงๆนะครับ ตำบลโพนงามนะครับอำเภอ โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับถึงแล้วครับเนี่ยที่ดินเรา ที่เขาจะมาฝากไว้ก่อน นะครับ วิวทิวทัศน์สวยพี่น้อง นะฮะ ที่นาล้วนๆกันเลยทีเดียว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบาย